โอ้ยโซ่ขาดอีกแล้วจะซ่อมทันไหมเนี่ย กว่ารถจะลากไปซ่อมอีกเฮ้ยต้องเสียงานให้เจ้าอื่นอีกแล้วเซ็งจริงเลย เฮ้ย
นี่แล้วแกไปอัดบูชแท็กที่ไหนมา ใช้แต่ของไม่มีคุณภาพมันก็เสียหายแบบนี้แหละทำไมไม่อัดบูชแท็กของแปดสิงเล่า
แปดสิงห์เขามีบูชสลักแท็กรถเกี่ยวข้าวด้วยเหรอ
มีสิ บูชสลักแท็กรถเกี่ยวข้าวตาแปดสิงเนี่ยนะเขาผลิตจากเหล็กคาร์บอนสูงตัวเหล็กเนี่ยมีคาร์บอนแมงกานีสโครเมียมโมลิบดีนัมสูงทำให้สามารถปรับโครงสร้างเหล็กให้มีความแข็งแรงสูงมากบูชสลักแปดสิงเนี่ยเขายังมีกรรมวิธีในการปรับโครงสร้างเหล็กจากผิวชั้นในไปจนถึงผิวชั้นนอกทำให้ผิวชั้นนอกเนี่ยมีความแข็งแกร่งและเหนียวถึงเนื้อใน รองรับแรงกระแทกและแรงดึงได้ถึง 980 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร
โอ้
ยากต่อการแตกหักและบิดงอด้วยทนต่อการใช้งานหนักทนต่อการสึกหรอทนต่อการเสียดสีที่อุณหภูมิสูงแข็งแรงทนทานคุ้มค่าใช้งานได้นะราคาก็ถูกด้วยนะ
โอ้โหนี่แกไปกินอะไรมาเนี่ยข้อมูลเยอะเลยนะคุณภาพแยะขนาดนี้เลือกแปดสิงห์เลยละกัน
ดีมาก
แล้วแปดสิงห์เนี่ยเขาราคาไม่แพงด้วยนะสามารถติดต่อสอบถามที่ร้านอัดโซ่แท็กใกล้บ้านหรือโทรสอบถามที่ผู้ผลิตแปดสิงห์โดยตรงเลยก็ได้
นี่เท่านั้นยังไม่พอเขายังส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพด้วยนะจากสถาบันเหล็กแห่งประเทศไทยว่าเป็นบูชสลัก
อ๋อ
ที่ได้มาตรฐานดีเยี่ยมรับแรงกระแทกสามารถทนต่อแรงเสียดสีของล้อและโซ่ได้สูงมากด้วย
โอ้โห ว้าวว้าวว้าวดีจริงๆเลยนะ
ดีมากแกดูนี่
ว้าวว้าวว้าวดีจังเลยอย่างนี้ต้องจัดแล้วสิ
นี่ของดีมีคุณภาพหน้าตาแบบนี้จ้า นี่เทียบเลยเทียบเลยนี่
อย่างนี้ก็ต้องจัดเลย
ตาแปดสิง
บูชสลักตาแปดสิงห์รับแรงกระแทกและแรงดึงได้มากถึง 980 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรคุ้มค่าคุ้มราคา